ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางค่าย Box Music ค่ะ ได้แจ้งผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของอิ้งค์ วรันธร ค่ะ ซึ่งเป็นการตรวจซ้ำในรอบ 2 ปรากฏว่าผลตรวจไม่พบเชื้อแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งทางด้าน IG ของอิงค่ะ ก็ได้เขียนข้อความว่า อัปเดตผลตรวจ RT-PCR ของอิง จากทางโรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2564 ผลออกมาไม่พบเชื้อ แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย จะทำการ Home Isolation เป็นเวลา 7 วัน และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ อิงขออภัยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และได้รับผลกระทบอีกครั้ง และขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ